สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Battlin' Boxer นะ ตอนนี้เริ่มก่อนนะครับ มือแรกนี่ถือว่าพอใช้ได้นะ แต่ว่าไม่มี hand trap ก็น่าเสียดายนิดนึง ตอนนี้มือแรกครับมีเป็นโปรโมเตอร์ครับ มี search นักรบด้วย ที่ไม่ดีครับคือกับดักเคาน์เตอร์มันขึ้นมา2ใบนะ ใส่มาแค่อย่างละใบทั้งนั้นเลยนะ ก็ขึ้นมาทำให้เราแทนที่จะ search กับดักเคาน์เตอร์ครับ เราไป search อย่างอื่นแทนก็น่าจะได้นะ search แบบเพื่อนๆมาขึ้นมาช่วยกันเล่น search เป็นพี่เลี้ยงอะไรก็พอเก่งอยู่ แล้วก็มีเป็นอีวิลแมทครับก็เริ่มก่อนก็คงจะไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าถ้าเกิดบอร์ดเราแตกเนี่ยก็อาจจะมีโอกาส เพราะงั้นก็คงจะดีละมั้ง ตัวนี้ครับเดี๋ยวเริ่มก่อนนะ เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับใช้เป็น search นักรบนะ ใช้ปุ๊บเพื่อล่ออุระระใช่ป่ะถ้าเขามีอุระระโปรโมเตอร์จะได้ใช้ได้แบบทางสะดวกนะ ตัวนี้ search ได้ครับไม่มีอะไรนะ เราก็ search เป็นตัวชุบเพื่อนครับเอาไว้กะไว้เล่นตาหน้านะ เพราะไอ้นี่มันก็ช่วยได้แหละถ้าเกิดตัวนี้บอร์ดแบบเคลียร์ไปแล้วเนี่ยตาหน้าเราลงเป็นชุบเพื่อนครับชุบโปรโมเตอร์มาแล้วก็ทีบิวโปรโมเตอร์เล่นต่อเด็กลองนะ ตอนนี้เสร็จปุ๊บเม็ดหนึ่งครับลงเป็นโปรโมเตอร์เลยแล้วก็กดเทค ทีบิวสเปรย์2ตัว ตัวที่ฝ่ายมี ตรงนี้อีกฝ่ายมีแม็กซี่นะครับก็ถือว่าสงสัยแหละเพราะมันขึ้น chain ตลอดเลยนะ ตัวนี้เขาได้จั่วใบหนึ่งแน่ๆครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราจะเล่นแบบเล่นให้แบบให้มันได้เล่นอ่ะต้องให้เขาสเปรย์ ต้องให้เขาจั่ว2ทีนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นสเปรย์ทีหนึ่งใช่แล้วขึ้นแดมซี่อีกทีหนึ่ง ก็ช่างมันนะ2ใบก็2ใบ ริโซครับสเปรย์เลย เป็นอัปเปอร์คัตกับการ์ดจอนะก็เป็นคู่เดิมๆครับคู่นี้เก่งๆนะ ตัวหนึ่งครับอัปเปอร์คัตครับ search หนึ่งใบ ตรงนี้เรามีกับดักครบแล้วครับเราก็ search เป็นพี่เลี้ยงมานะเผื่อเดี๋ยวเราตั้งแดมซี่เงี้ยแล้วเขาเอาตัวใหญ่มาตีครับพี่เลี้ยงจะช่วยได้นะตรงนั้น เสร็จปุ๊บก็ไปต่อครับ เอซีเป็นแดมซี่ ตรงนี้เพลินไปหน่อยนะไอ้ตรงขึ้นมาไม่ให้กดแบบ yes and no ใช่ป่ะดันกดไปเป็นไม่ search นะก็เลยขาดทุนไปใบหนึ่งแต่ว่า ไม่น่าจะมีผลมั้งก็ แต่ว่าถ้าเกิดได้ search มันคงจะดีกว่าแหละแต่ว่าช่างมันแล้วกันผิดแล้วก็ผิดเลยนะ ตอนนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากดเทคถอดนะถอดแบบไปถมรอไว้ก่อน ถอดการเล็งครับ แล้วก็เล็งเป็นการ์ดจอครับเอฟเฟกต์การ์ดจอก็ตกหลุมใช่จะได้เก็บหนึ่งใบขึ้นมือได้ เก็บเป็นโปรโมเตอร์นะไว้ในตาหน้า แล้วก็เซต2ครับเซตกระดาษเคาน์เตอร์นะอีวิลแมทไม่ต้องเซตนะเพราะว่าถ้าเกิดบอร์ดเราแตกเนี่ยมันได้ใช้จากมือได้แบบง่ายๆเนาะ พันเลย ดอเฟกครับเหมือนเดิมนะเอฟเฟกของ ไอแดมซี่ครับถอดเป็นอัปเปอร์คัตครับแล้วเดี๋ยวอัปเปอร์คัตอ่ะมันจะได้ถ้าโดนถอดจะได้ชุบเพื่อนตัวด้วย พอตัวนี้บอร์ดเรามีตัวน้อยนะ ก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพอชุบปุ๊บแม็กซี่แล้วนะแม็กซี่2รอบเลยน่าจะหนักหน่วง และยิ่งตรงนี้เป็นแม็กซี่ใน turn เขาครับจะลำบากครับเพราะว่า เราจะมีสเปรย์เยอะครับตรงนี้สเปรย์1ทีใช่ป่ะ เดี๋ยวสเปรย์ก่อน รีโซครับ ขึ้นมาเลยเป็นการ์ดจอนะ ตัวนี้เขาจะตัวหนึ่งครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาใช้ effect monster ครับแล้วเราใช้เป็น call counter อะ negate และ special ใช่ถ้าเราจะ special ครับเขาได้จั่วอีกใบนะและถ้าเกิดเขาตีเข้ามาครับแล้วเราใช้เอฟเฟกพี่เลี้ยงอ่ะพี่เลี้ยงก็ special เขาได้จั่วอีกใบนะอันนี้จะค่อนข้างเสียเปรียบแหละเพราะเขาจะได้จั่วเยอะมากๆละ ตัวนี้เม็ดหนึ่งครับก็เป็น Purrely นะอันนี้น่าจะค่อนข้างหนักครับแล้วเปิดมาได้ฟิลด้วยนะฟิลก็อย่างที่บอกครับตัว Purrely ที่ special มาจากการเล็งนะค่อนข้างลำบากครับ โอ้มีเป็นไมเฟนด้วยนะมือค่อนข้างดีครับแต่ว่าช่วยไม่ได้นะเขาจั่วมาเยอะขนาดนี้ ก็ไมเฟนครับก็จ่าย500เปิด3ใบนะและให้เราเลือกเอาใบหนึ่งขึ้นมือ ก็เทคเลย3ใบครับเป็นแฮปปี้ครับ ถ้าเป็นแฮปปี้เนี่ยคิดว่าเขาน่าจะอยาก OTK นะเพราะว่าไอตัวสีขาวเป็น OTK ได้ใช่ไหมล่ะเพราะเขาคงเห็นบอร์ดแล้วมันค่อยแข็งมั้ง แต่ว่าไม่น่ามีปัญหานะน่าจะเอาอยู่ตรงนี้แต่ว่ามือเขาเยอะแหละอันตรายนิดนึง เราเป็นหมาขาวครับหมาขาวก็เปิดหัว deck นะ3ใบครับ โอ้เปิดเจอนะเปิดเจอพิตตี้ครับตรงนี้เขาจะมีพิตตี้กับไอแฮปปี้เมื่อกี้จะค่อนข้างลำบากนิดนึง เอาเป็นพิตตี้ขึ้นมือ แล้วก็โกเทคครับที่ว่าจะเปลี่ยนร่างนะตรงนี้ เรามีเคาน์เตอร์ครับก็ระเบิดทิ้งเลย ถ้าเขาอยากจะเล่นครับเขาจะต้องใช้เวทนะแล้วก็ทิ้งมือครับเพื่อสเปรย์หมาดำออกมานะ ระเบิดทิ้งไปเลยครับใน gauge นะ แล้วก็ตรงนี้ครับอย่างที่บอกนะถ้าเกิดเราสเปรย์เขาจะจั่วเยอะครับเพราะงั้นก็เลือกเป็นไม่สเปรย์นะเพราะต่อให้สเปรย์มาครับ มันก็สู้หมาดำไม่ได้อยู่ดีนะค่อนข้างเสียเปรียบเลยก็ไม่สเปรย์แหละไม่ให้เขาจั่วจะดีกว่าตรงนี้เขาใช้เป็น พิตตี้ครับ พิตตี้ก็ทิ้งมือหนึ่งใบนะสเปรย์ครับเป็นหมาขาวอีกแล้วหมาขาวก็จะได้เปิด3ใบนะแปลกใจเหมือนกันนะทำไมไม่เป็นหมาดำสักทีหมาดำมันน่าจะได้เวลาแล้วปะ เอฟเฟกต์ของหมาขาวครับก็เปิด3ใบตรงนี้เราไม่มีของขัดเหลือแล้วนะก็ลุ้นเอาว่าจะโดนหรือเปล่า โอบีเป็นไอ้นี่นะแมกนามัสเมื่อกี้เหมือนจะมีดุยสเวิร์ป่ะ มันใส่ด้วยกันได้เหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตัวนี้เปิดเจอเป็นแมกนามัสครับแล้วก็ฟิลนะอีกใบเป็นเวลเลอร์ ก็ถือว่าโชคดีครับที่ไม่เปิดไปเจอแบบพวกเวทของมันนะแม้จะลำบากน่าดูเลยเอาฟิลขึ้นมือครับฟิลก็ไม่ช่วยนะเพราะฟิลมันจะซ้ำละ เสร็จปุ๊บเอฟเฟกต์แปลงร่างครับก็ทำอะไรไม่ได้นะ โชว์แฮปปี้ครับสเปรย์มา แล้วก็เสียบไส้นะตัวนี้พลังมา 2,000 ครับยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะจะน่ากลัวก็แต่ว่า มันจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อมันได้ตีแบบทำ damage นะยังดีครับที่การ์ดจอเราใหญ่นะ 2,000 และเอฟเฟกต์มันยังไงนะตัวนี้ ในช่วงจบ damage step ถ้าการไป battle ใช่ไหมสามารถเอา Purrely การ์ดหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ก็คือตีเสร็จแล้วก็ search ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้มีแฮปปี้อยู่ในไส้จะได้ หารพลังโจมตีครึ่งด้วยก็คือเขาต้องตีครั้งแรกผ่านนะแต่ว่าด้วยความที่พลังมันเจ้าไงครับถ้าตีมาก็ตายคู่นะเราก็จะไม่เดือดร้อนอะไรเท่าไหร่ ผมมีดิลิเชียนบนมือนะถึงว่านะเต็มที่เลยแต่ตรงนี้คิดว่าดิลิเชียนน่าเป็นใบสุดท้ายแล้ว เรามีเคาน์เตอร์ครับใน gauge เลยเพราะเดี๋ยวหมาดำออกมาจะยุ่งยาก ตีซบเลย ตรงนี้ก็ถ้าเกิดโดนอะไรต่อก็ต้องโดนแล้วนะ battle ครับ แล้วก็ main 2ครับส่วนใหญ่เขาจะลืมดูนะว่าพลังมันยังเจ้ากันอยู่ใช่ไหมตีมาก็ตายคู่ที่บอกครับแล้วก็ main 2นะ Xyz ต่อครับถ้าเป็นใครอ่ะ ถ้าเป็นดาวเนิร์ดนะไม่รู้เพื่ออะไรนะอาจจะเล่นผิดนะผิดทีนี้ก็หลอนเลยมั่วเลยทีนี้ ก็ monster Xyz จะไม่ battle ครับต่อให้ทับแบบดาวเนิร์ดมาเงี้ยมันก็ตีไม่ได้นะ ก็เป็นปัญหาของเขานะไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่านี่ขึ้นมาถึงกับ Diamond 3นะจะขึ้น Diamond 2อยู่แล้วยังแบบเล่นผิดได้ขนาดนี้นะไม่รู้เขาขึ้นมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Purrely เมื่อกี้นะครับก็เป็น Purrely น่าจะแบบปกติมาแต่ว่ามีคู่นี้มาด้วยนะแต่ว่าใส่มาแค่2ใบครับคิดว่าน่าจะปกติแล้วมั้งเพราะมันก็เป็น engine ที่ค่อนข้างฟรีนะ main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์3ใบหมาขาว2ครับหมาดำ3นะแล้วก็เป็นแม็กซี่3อุลาระ3ครับแม็กตามัสกับดุยสเวิร์มแล้วก็เป็นนิบิลุ ฟิล3ครับไมเฟนครับไมเฟน3เหมือนกันนะเพราะว่าพวกเวทมันก็ใส่แค่เต็ม limit อยู่แล้วนะชี้นิ้ว2ครับชี้ดาบ1แล้วก็เป็นแฮปปี้พิตตี้เดลิเชียครับเหลือใบเดียวนะแล้วก็เป็นสลิปปี้3ครับแล้วก็พิวรี่ลีฟอันนี้ถือว่าเขาจะดวงซวยหรือที่ว่าเปิด3ใบได้แบบรอบที่2มันเจอแต่ฟิลนะก็ถือเป็นโชคดีของเราละมั้ง เอ็กตาก็ใส่มา4ใบครับคิดว่าน่าจะกำลังหัดนะ ไม่งั้นน่าจะผิดได้ขัดนั้นได้ยังไงแต่ว่า กำลังหัดแต่ว่ามาถึง Diamond 3ไม่รู้ได้ยังไงนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตอนนี้เริ่มก่อนนะครับมือแรก ก็พอได้มั้งมีเดลันเดลเลยแล้วก็มีเป็นดีดีโคนะอาจจะมีโอกาสได้ใช้ครับแล้วก็ตัวเปิดค่อนข้างเก่งครับมีเสือนรกแล้วก็มีเป็นไอ้ด้วย ไอ้โปรโมเตอร์นะตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มก่อนครับเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับเหมือนเดิมนะเสือนรกครับใช้เพื่อล่ออุลาระนะ ก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้ เป็นพี่เลี้ยงครับเสิร์ฟพี่เลี้ยงขึ้นมา แล้วก็เล่นเลยครับ ลงเป็นโปรโมเตอร์ครับลงปุ๊บโดนเป็นอิมเปอร์นะไอ้หมอนี่ใจร้อนน่าดูนะ แล้วก็ ช่างมาครับเอฟเฟกต์โดน negate นะแต่ว่าเรายังไม่สั่งใช้เอฟเฟกต์ครับถ้าเกิดเราหาทางชุบมันขึ้นมาได้เงี้ย มันก็จะได้เล่นต่อนะตรงนี้เราใช้ดูเรนดัลครับแปะนะแล้วก็ระเบิดทิ้งครับ เติมเป็นสเปเรอร์ขึ้นมาสเปเรอร์จะโดดได้นะแล้วก็ XC ต่อ ตรงนี้ปกติครับเราจะเล่นเป็น XC ก็ได้นะแต่ว่าด้วยความที่โปรโมเตอร์มันยังไม่ได้เล่นน่ะถ้าเกิดเราไปต่อถึงโคกะฮิเมะเงี้ย เราใช้โคกะฮิเมะครับชุบโปรโมเตอร์ขึ้นมาแล้วก็สั่งเล่นต่อได้ยาวๆนะเพราะงั้นตรงนี้เป็นอีโซเดครับอีโซเดจะ search 1ใบ โอ้นี่ค่อนข้างย่ำแย่นะโดนเป็นแกมมา เต็มสูบเลย แกมมาครับ โดนเกตระเบิดไปนะ ตอนนี้อุตส่าห์ได้เริ่มก่อนนะไม่เหลือเลยค่อนข้างเสียเปรียบนะอาจจะโดน OTK ได้ตัวนี้ดีดีโคใบเดียวครับมันก็มีผลแค่ก่อกวนนะมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับบอร์ดอะค่อนข้างแย่น่าดูเลยทำอะไรไม่ได้ครับผ่านเลยก็รับกรรมนะ เม็ดหนึ่งครับ ก็เป็นรถครับผ่านไฟเดอร์นะ ออกเป็นคาชาครับโหคาชานี่น่าจะหนักนะเพราะมันจะแก้เป็นนูเมรอนยังมีโอกาสรอดเยอะกว่าเลยมั้งพอเป็นคาชาเงี้ยแล้วระบอดแล้วโล่งด้วยอาจจะ OTK ได้ง่ายๆเลยนะ แปะ field คาชาครับ แล้วก็ search ขึ้นมือ ยูนิคอร์นนะแล้วก็บอร์ดโลกครับสเปรย์ได้ ยูนิคอร์นก็กด text search ตัวนี้เราไม่มีอะไรนะนั่งดูอย่างเดียว search เป็นคาชาเบิร์ดครับ ก็ถ้าเกิดเขามีอีกตัวจะลำบากนะแปะเลย แล้วก็ battle ครับมีแปลว่ามีตัวเดียวนะอาจจะมือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ละมั้งแต่ว่าแค่ตัวเดียวก็เสียเปรียบมากๆแล้ว ตัวนี้ยูนิคอร์นตีครับเขาจะได้เอา extra deck เราออก1ใบนะ ก็อย่างที่บอกครับเวลาเจอยูนิคอร์นจะเริ่มแย่นิดนึงครับเพราะว่า เรามีแต้มแรกไอ General มาแค่ตัวเดียวครับแล้วว่าเวลาเขาตั้งบอร์ดใหญ่ตัวที่ตีผ่านมันจะมีแค่ General ตัวเดียวนะเพราะว่าเอ็กซีมามันจะตี3,200ใช่ปะล่ะเพราะตัวอื่นมันจะพลังต่ำกว่าเท่านั้นนะ ก็ถ้าเกิดเขาเอาออกไปน่าจะลำบาก ตัวนี้เขาเลือกเอาซุดออกไปก่อนนะก็น่าจะถูกต้องแล้วแหละเพราะว่าซุดมันจะเคลียร์บอร์ดคาชาได้ง่าย ไม่สองครับผ่านเลยนะ เอาเถอะครับจั่วใครสักคนมาช่วยโอ้อุลาลานะถ้าอุลาลามาตั้งกับเมื่อกี้น่าจะสบายนะเพราะว่ามันจะ negate ตั้งแต่ field search เพื่อนเลยแต่ว่าช่างมันละกันตัวนี้เราไปต่อครับมีของแค่นี้ก็ได้เท่านี้นะ เม็ดหนึ่งครับ normal เป็นพี่เลี้ยงครับ แล้วก็พลังมันเพิ่มตามอะไร field ป่ะ พลังเพิ่ม100ตามมอนธาตุต่างนะก็เอาเรื่องนะ normal ซาวครับลงเป็น uppercut uppercut search เลย search เป็นชุบเพื่อนนะเอาไว้เล่นต่อทีหลัง ตรงนี้เราใช้เอฟเฟกครับยูนิคอร์นก็จะได้รีโมท extra deck อีกหนึ่งใบนะ น่าจะลำบากนะไม่รู้ใครจะโดนเลยทีนี้ ก็โดนไปโคกาฮิเมะนะเริ่มแย่แล้วมอนตัวใหญ่เราโดนตัดออกไปเรื่อยๆนะตอนนี้ XC ครับ ออกเป็นแดมซี่ แล้วก็แดมซี่เลย search ครับ search พี่เลี้ยงนะเวลาเขาตีมาครับได้ใช้พี่เลี้ยงอ่ะแบบสเปรย์ลงไปหยุดได้ แล้วก็ผ่านเลยนะทำอะไรไม่ได้ครับรอดูอย่างเดียว ตัวยังดีครับที่ตัว แดมซี่อ่ะมันจะ สู้คาชาได้ประมาณนึงครับเพราะว่า ถ้าเป็นพวกเฟนเลียเนี่ยกับตัวใหญ่อ่ะไออะไรฮาร์ดอ่ะเวลาถอดครับมันจะเล็งเป้าใช่พอถอดปุ๊บเนี่ยเรากันเล็งครับเขาจะต้องตีเข้าไปอย่างเดียวนะพอตีปุ๊บเรามีพี่เลี้ยงใช่ถ้าเขาตีมา2ตัวหรือน้อยกว่าเงี้ยเราจะหยุดได้นะแต่ถ้าเกิดมา3ตัวก็ต้องยอมนิดนึง เราเฟกครับถอดเลย แล้วก็เอฟเฟกของยูนิคอร์นนะก็จะโดนตัด extra deck ตัวนี้น่าจะสุ่มเสี่ยงนะถ้าเกิดเขาตัด ไอ้พวกตัวเล่นออกไปถ้าตัดนี้ออกไปน่าจะลำบากละ ตัวนี้ก็เอฟเฟกของ uppercut ครับตกหลุมนะชุบเพื่อน1ตัว resolve เลย ชุบเป็นโปรโมเตอร์นะ แล้วก็ยูนิคอร์นครับเขาเอาเป็นแดมซี่ออกนะอันนี้ก็จะว่าไม่ดีก็ไม่ดีแหละไม่ดีตรงที่แดมซี่เราจะหมดเลยใช่ปะล่ะแต่ว่ายังโชคดีครับที่มี General นะตัวใหญ่ตัวสู้เหลืออีกตัวหนึ่ง เพราะว่าจะรอใช้ตัวโซ่เนี่ยครับโซ่ก็ต้องถอด2ไส้เพื่อให้ได้3,800ครับมันช้าไปหน่อยนะ เม็ดหนึ่งครับเอฟเฟกก็ search นะตรงนี้คิดว่าน่าจะ search เป็นใบสเปรย์เพื่อนได้แล้วมั้งแต่ว่าเรามีอุลาระนะสเปรย์เพื่อนไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะ search เป็นคาชาเบอร์อีกแล้วนะแปลกมาก เบิร์ดครับ normal ซ้ำนะเป็นเรียมาละไอเนี่ยตัวลำบากเลยแต่ว่าอย่างที่บอกครับไม่มีปัญหานะตรงนี้เราแพ้แค่พลังครับเพราะว่า เอฟเฟกตอนมันตีแล้วมันจะรีมูฟการ์ดหนึ่งใบครับรีมูฟไม่ได้นะเพราะว่าแดมซี่กันเลงไว้ search เพื่อนเลย search เป็นไลท์ฮาร์ครับก็ช่างมันนะ ไลท์ฮาร์ครับสเปรย์ แล้วก็ทีเป็นดาวเทียม เอฟเฟกของไลท์ฮาร์ครับก็ move หัว deck ใช่ไหมแล้วเขาได้ล็อกรูเรารูหนึ่ง อย่างที่บอกครับมันดีอย่างเลยนะเพราะว่าไอฟิลเนี่ยบอกถ้าเกิดมีการล็อกใช่ป่ะมันจะเล็งการ์ดหนึ่งใบบนสนามทำลายทิ้งได้ถ้าเขากดปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องทำลายของเขาเลยนะเพราะว่าของเรามันกันเล็งใช่ป่ะล่ะ ตอนนี้ถอดเป็นบิ๊กแบงครับรีมูฟเป็นบิ๊กแบงนะ บิ๊กแบงก็จะได้ ดึงไส้ครับขึ้นมือแล้วก็สเปรย์ลงมาได้ เต็มสูบนะตรงนี้ แต่ว่ายังไม่มีปัญหานะเพราะว่าเรามีพี่เลี้ยงครับเรารับ damage ได้2ตัวนะ อันนี้ฟิลครับอย่างที่บอกครับเขากดปุ๊บเนี่ยมันจะเล็งการ์ดหนึ่งใบบนสนามครับทำลายทิ้งนะด้วยความที่เขากดไปแล้วเนี่ยและมีแดมซี่ครับมันกันเล็งนะเขาจะเลือก2ใบนี้ไม่ได้ครับกลายเป็นว่าบังคับให้เขาต้องเลือกการ์ดของเขานะเพราะว่าเขาลั่นมาแล้ว ไม่อ่านเทคก็อย่างนี้แหละ เขาถอดเป็นดาวเทียมนะดาวเทียมก็กันเล็งได้ เขาเล็งเป็นดาวเทียมนะครับดาวเทียมก็ถอดไส้การทำลายได้ก็รอดไปทีนะหวังว่ารอบหน้าเขาจะไม่กดพลาดอีก ตอนนี้มาแล้วครับออกไปว่าถือไว้บนมือนะใบสเปรย์เพื่อนครับเรามีอุลาราที่จั่วพอดีนะ ก็ได้เกตเลย รีโซครับก็ไม่โดนเยอะกว่านี้นะเพราะอย่างที่บอกครับรับได้2ตัวนะมากกว่านั้นจะลำบาก เอฟเฟกของคาชาเบอร์ครับก็สเปรย์1ตัวได้ คือเป็นเฟเรียนะ ไอ้จะเริ่มแย่ละ แล้วเขาก็เอ็กซี่ทับครับเป็นอาร์ไลท์ฮาร์ดนะ ตัวนี้มี3ตัวครับแต่ว่า ยังพอได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราสเปรย์ไปฮะเราหยุดได้2ตัวใช่ไหมอีกตัวเนี่ยเขาต้องเลือกแล้วครับว่าเขาจะตีแดมซี่หรือว่าจะตีโปรโมเตอร์นะซึ่งส่วนใหญ่จะตีโปรโมเตอร์เพราะว่าโปรโมเตอร์มันเล่นต่อได้ ก็เดี๋ยวเราดูครับว่าประมาณไหน battle เลยตรงนี้เขาเอาเป็นยูนิคอร์นตีมาก่อนนะ ก็มีพี่เลี้ยงครับโดนเลยสเปรย์ครับไปบล็อก damage นะแล้วก็รีมูฟ อะไรฮาร์ทิ้งครับเพราะว่าอะไรฮาร์มันยืนอยู่บนสนามใช่ไหมมันจะเป็นมาโคคอมมอสครับเพราะงั้นเอามันออกไปก่อน ไอ้พวกเนี้ยที่มันตกหลุมครับมันจะได้ไม่ไป move zone นะ อาทีเขาเอาเป็นเลียครับตีครับก็เหมือนเดิมครับตอนตีปุ๊บเอฟเฟกที่ว่าจะรีมูฟการ์ดหนึ่งใบของฝั่งข้ามมันจะไม่ขึ้นนะเพราะว่าของเราการเล็งทุกใบ ก็ตีโปรโมเตอร์ครับช่างมันนะว่าเดี๋ยวเราตาหน้าเรามีตัวชุบครับลงปุ๊บชุบใหม่ก็ได้ ไม่สองครับ ไปต่อครับเป็น Dark Arm นะ ก็เอาเลือดสุดๆ ไอตัวนี้บอกว่าถอด1ไส้ชี้การ์ด1ใบที่เราควบคุมอยู่ทำลายทิ้งนะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันถอดไม่ได้นะ เพราะว่าแดมซี่กันเล็งอยู่ อันเลย เอฟเฟครับไอ้นี่กลับมานะ พลัง3,200นะ เอาเรื่องสุดๆ แล้วก็เข้าเธอครับจั่วนะจั่วเป็นโปรโมเตอร์ก็ พอได้แต่ว่าไม่ควรจะจั่วตัวอื่นป่ะ เพราะโปรโมเตอร์เรารอชุบอยู่แล้วอะตรงนี้ standby ครับ ใช้เอฟเฟกของ แดมซี่ครับ ถอดการเล็งก่อนนะ เพราะว่า field ก็จะได้เล็งเราไม่ได้ใช่ไอ้นี่ก็จะเล็งรีมูฟเราไม่ได้ ไอ้นี่ก็ speed 1ช่างมัน เอาเลย เอฟเฟกของอะไรฮาร์ครับก็ถ้าเกิดมีการ์ดไป move zone ใช่ก็จะเอาการ์ดใน move zone มาเสียบเป็นไส้ได้ เขาเลือกเป็นบิ๊กแบงนะ แล้วก็ดาวเทียมครับ ดาวเทียมก็สเปรย์เพื่อน1ตัว ออกไปยูนิคอร์นนะยูนิคอร์นนี่ก็น่ารำคาญนิดนึงเพราะว่า เขาจะถ่าย extra deck เราไปเรื่อยๆนะตรงนี้ไอหมอนี่นี่ไม่หลาบไม่จำนะ พอลงเสร็จปุ๊บเขาก็กดตลอดเลยครับ ที่ว่าทำลายการ์ด1ใบบนสนามครับเล็งเป้านะแต่เรากดกันเล็งไปแล้วเขาก็ต้องเลือกเล็งยิงการ์ดของเขาเองนะ ก็คงเลือกไป Dark Arm แหละเพราะ Dark Arm มันเอฟเฟกต์ speed 1นะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเอฟเฟกของอะไรฮาร์ครับก็เอาไปเสียบไปไส้ ตัวนี้เรารอเขาเล่นผิดอย่างเดียวนะรอครบ3ไส้แล้วเขากดเอฟเฟกอะไรฮาร์ดรีมูฟเนี่ยฮาเต็มถ้ากดอะ ถอด3ไส้ครับชี้การ์ด1ใบบนสนามรีมูฟทิ้งนะซึ่งของเราการเล็งครับถ้าเขาแบบบ้าจี้ถอดเนี่ยเขาก็ต้องรีมูฟของเขาเองนะ ก็ถ้าเกิดทำก็คงจะหาหน้าดู เฮ้ย normal ครับลงเป็นตัวชุบเพื่อน เอฟเฟกเลย ชุบเป็น อัปเปอร์คัทครับเพราะว่าเรามีเป็นโปรโมเตอร์บนมือใช่ป่ะก็เดี๋ยวค่อยโดดทีหลังก็เดี๋ยวเพราะว่าฝั่งข้าม control มอนสเปรย์ได้อยู่แล้ว ตัวนี้อัปเปอร์คัทครับเซิร์ฟเพื่อน1ตัว แล้วก็เอฟเฟกของยูนิคอร์นนะก็จะได้รีมูฟ1ใบ resolve เลย เขารีมูฟตัวโซ่นะจริงๆนี่แปลกมากๆนะเพราะว่าถ้าเป็นตามหลักการแล้วเงี้ย เราจะต้องรีมูฟการ์ดที่มีใบเดียวเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าไอเนี่ยรีมูฟไปก็เท่านั้นครับเพราะว่าเรามี2ตัวใช่ปะล่ะถ้าเขาตัดเป็นไอเนี่ยไปจะลำบากครับเพราะว่า ตัวสู้ตัวสุดท้ายของเราคือ General นะเพราะว่าเดี๋ยวเราทำเป็นตัวโซ่ใช่ไหม ทำ2 8ครับตีนี่ทิ้งไปพลังมันจะหดนะแล้วก็เอาตัวไอ General ครับตีอัดตัวนี้เข้าไปเลยน่าจะพอสู้ได้ ตัวนี้ search ครับ search เป็นคอเคาน์เตอร์นะเอาไว้ใน gauge นู่นนี่นั่นเผื่อเขาเล่นต่อ เอฟเฟกของอะไรฮะครับก็ดูดไปเป็นไส้เหมือนเดิม เติมไส้รัวๆนะ ตัวนี้ไปต่อครับเอฟเฟกของโปรโมเตอร์มาอยู่หลุมรีมูฟมันเพิ่มดาวเพื่อนได้ เพิ่มเลย3ตัว แล้วก็ไอเนี้ยดูดไปรัวๆ แล้วก็เอ็กซี่ครับเป็นเจรอไคเซอร์ครับที่เขาไม่รีมูฟไปสักทีนะตัวนี้พลังจะเป็น3,200ครับ ตัวนี้เป้าหมายของเราคือเราต้องเคลียร์ไอ้นี่ทิ้งให้ได้ครับพอเคลียร์ปุ๊บพลังมันจะลด200ค่ะเป็น 3,000 เท่าไหร่ อ๋อลดลง101ก็เป็น3,200ครับก็คือเจ้าก็คือตีทิ้งได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามีคอเคาน์เตอร์ครับน่าจะพอ negate เฟกมอนอะไรได้บ้าง ตัวนี้ไปต่อครับ บอร์ดฝั่งข้ามมีมอนนะสเปรย์เป็นโปรโมเตอร์ครับ แล้วก็ tribute เลยออก2ตัว ตอนนี้ไอ้นี่ก็ดูดเติมไส้รัวๆนะ เสร็จปุ๊บไปต่อครับ Exit เลยเป็นตัวโซ่ อันนี้น่าเสียดายนะที่เขารีมูฟไอ้ซุดเราไปตั้งแต่ตัวแรกๆนะ ถ้ามีซุดแต่จะง่ายกว่านี้เยอะเลย battle ครับ ตีเลยแล้วก็ใช้เฟกของตัวโซ่นะ ถอดการทำลายครับ พลังจะขึ้นเป็น2,800นะ 2,800ครับ แล้วก็เฟกก็ดูดเหมือนเดิม resolve เลย อ่ะ เรียบร้อย ก็คิดว่าน่าจะเวลาหมดนะ เพราะว่า ไอตอนเขาจะเลือกไปเสียไปไส้ครับเขาเลือกนานนะเหมือนเขาจะเลือกนานมากเลย แบบว่าเลือก remove extra เราก็นานนะ เลือก move หลุมเราก็นานอะไรอย่างนี้ก็เวลาหมดนะ ก็ถือว่าพอใช้ได้มาเพราะว่าบอร์ดเมื่อกี้มันเคลียร์ยากเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าโชคดีนะ ก็เดี๋ยวไปดู lead ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น lead ของ deck คาชาเมื่อกี้นะครับ ก็เอาเรื่องสุดๆนะค่อนข้างเสียเปรียบเมื่อกี้เพราะเอ็กต้าโดนไถไปหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวดู lead ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะ เพราะว่าใส่เป็นแกมมานะ ไอ้คู่นี้แสบสุดๆ แล้วก็เป็นแม็กซี่ครับ อุระละ พาไฟเดอร์ แล้วก็เป็นไลท์ฮาร์ครับชิปเตอร์นะ เอาเรื่องสุดๆไปเลย แล้วก็เป็นเฟนเลียครับ เฟนเลีย1ใบยูนิคอน2ออก2ครับ แล้วก็เป็นสแกโค ไฮโมต้าครับ ไฮล้วง แล้วก็เวทสเปรย์3ตัว ในโควาเล่เลยนะ ไอ้บอลนี้น่าจะโดนสนิกอายมาเยอะ แล้วก็เป็นฟิลคาชาครับ ไอ้รอยแยก3นะ ไอ้น่าจะโดนไปเยอะจริงๆนะ คิดว่าน่าจะโดนสนิกอายมาบ่อยสุดๆไปเลย แล้วก็เป็นคาชาเบิร์ครับ2ใบ อิมเปอร์3ครับ บิ๊กแบง แล้วก็เป็นใบชุบนะ เอ็กต้าก็เป็น โอเมก้าครับ แล้วก็เป็นบารอนนะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกแรง7ปกตินะ ก็เขาอาจจะพลาดตรงที่เขาแบบ ไม่ได้อ่านเทคให้ดีๆนะ เพราะว่าเสียจังหวะไปแบบเสียแบบยิงตัวเองฟรีไปหลายใบเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck คาชานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ